สิเลี้ยงส่งน้องแป้งน้องสายผลไปทำงานอยู่ไทย สู้ๆเด้อน้อง
เลยเดี๋ยวอ้ายก็ไปตำหลัง
เจ้า เจ้าไปคิดฮอดพี่บ่
ห่อนก็ลงมาหา
พี่จะไปอยู่น้องจะไปอยู่เท่าไหร่
แถวละเอ็ด
เด้เข้ามาแล้วเด้เข้ามาแล้วสั่งโลด
เจ้าสิไปอยู่ไส
จะไปอยู่พระราม2ค่ะ
พลัมพอดิสะกินงุบงุบ แล้วสรุปเลยสิไปใช้บอกก่อนนี่ห้านใดก่อน
ห้ามได้ก็ได้
ห้านน้ำซุป เออ ไปไป สบายดีสวัสดีพี่น้องอย่าพาไปนะพอ ตอนนี้หลังเลิกงานนะ
กำลังสิไป
เฮาสิไปกินซินดาด
ไปเด้อไปเด้อ
เออเลี้ยงส่งไผ เลี้ยงส่งสายผลสิไปแต่ เลี้ยงส่งสายผลสิไปทำงานอยู่ไทย
ที่บ่ไปเลยเสียใจเลย
เฮ้ย ถ้าเนี่ยก็บ่ได้เห็นว่ากะ ยันแต่บ่ได้กินอันนี้ก็ได้ แซ่บบ่
เจ็บกระเพาะภาษาถิ่นด่านมาอีก บ่ธรรมดา
เจ้าสิไป ซินดาดภาษาไทยว่าอะไร
หมูกระทะ
สิเลี้ยงส่งน้องแป้งแล้วก็ น้องสายผลไปทำงานอยู่ไทย สู้ๆเด้อน้อง
เลยเดี๋ยวอ้ายก็ไปตำหลัง
เจ้า เจ้าไปคิดฮอดพี่บ่
ห่อนก็ลงมาหา
พี่จะไปอยู่น้องจะไปอยู่เท่าไหร่
แถวละเอ็ด
น้องจะไปร้อยเอ็ดผักพี่น้องร้อยเอ็ดเนี่ยเด้อ ดูแลน้องสาวข่อยเด้อไปหมู่ไปฮอดสิได้แล้วพู ตอนนี้เฮาก็ฮอดห้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซูมเขาเห็นหมดแล้วเนาะ
สาวๆ
สติ๊กได้มีอยู่บ่
ป้า
บ่มีได้อยู่ห้านพุ
มีอะไรสติกเกอร์
ทาในปาก
เฮาว่าสติ๊กมีอยู่บ่
ไม่ได้ถือมา
เด็กอันเด็กเสิร์ฟงามนะพี่น้อง
หาถ่ายเขาตัวที
ป้ามีออร่าเว้ย เบิ่งไงน่ะไอ้แตงจับบ่เสือเฮานี่ เนาะ
คือแบบว่าแกงปลาฉันไม่สมเนี่ย
เรื่องเฮ็ดเออเหืออยู่
เยอะละเท่านี้แกก็
สายฝน
เด้เข้ามาแล้วเด้เข้ามาแล้วสั่งโลด
เจ้าสิไปอยู่ไส
จะไปอยู่พระราม2ค่ะ
พระรามสองพากน้องสาวหน่อยเด้อ
เอาซีดา
น้องสาวสิไปอยู่พระรามสอง
เอาจากสุด
เอาสุดหน่อยสองสุด
สุดหน่อย แต่สุดน้อยสองสุดเนาะ ได้น้ำดื่มเดี๋ยวเอาน้ำอย่าง เอาเป๊ปซี่
คือสามีพอแหละมีเงินสามี ฝากช่องให้เพิ่นแหน่
บ่ผากดอกนานแล้วบูดเจ้า
ฝากติดตามเพิ่นแหน่นางน้ำพ้นหน้าบูด
อยากลามแห้งบ่อยากนอนแห้งติ
อยากนอนเลยเนาะ
ดองคลิปแต่อยู่เมื่อสวรรค์ยังบ่ลงครับวันนี้
ดองเป็นเดือนเลย
เออจะไหนมากระส้มโพดแล้ว
เอาน้ำใส่แม่นี่ใหม่เลยนี่
โอ้มันคืออีหยังเขาเอิ้น อันนั้นมันเด้ ควันมันต้องมีควันเด้กินสิดาด เห็นบ่
เสี่ยงอยู่
ให้มันใหม่หอบซองด้วยละ
ว่ามันแปลงหมอนี่หมอนี่
นี่แป้งอันนี้มันมีแป้งอันนั้นแป้ง
แปลงผู้หมอ
นี่หมอเทิงเออ
อันนี้มันบ่ น้ำมันทานมันกระโดด
โอ้ยระวังระวัง
โอ้ยเนาะ
มันเป็นน้ำผ่านบ่
เดี๋ยวทานยกมันก็ลอยลง
ได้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 เออ
เอาน้ำมันใส่
นี่ก็มันควร มันบ่ได้ดีเอื้อบ่น้ำฮอด
บ่
บ่
บ่เป็นหยังละ ควันกุ้ม <laughs> ควันกุ้มเนาะกี้เนาะบ่เป็นหยัง
เอาน้ำมันถูกแล้วน้ำเย็นมาหด อันนี้
ทางนั้นกับผัวโทรนำทางนั้น ผัวโทรนำเลย สิ้นดาดสปป.ลาวนะทุกคน
ว่า
หมอนี่ก็คือหมอขี้กัวนี่เนาะ
ฮะ
เขาขี้กัวเฮ็ด
ได้เลยเออ
ไม่ใช่เด้
พักมัน
สูตรเท่าไหร่ล่ะ
อะไรสุดละแสนกี่น้ำตาล
สิ้นดาดหรือว่าหมูกระทะสุดละแสนอยู่สปป.
เฮ้ยอย่าให้เห็นแต่เขียวเลยเฮ้ย
ลาวนะ เดิมด้วยนะ
ให้เห็นเบิดในหน้าเพิ่นนะเฮ้ย
เออจะสร้างกับเขาไม่เหมือนกัน
เฮาสั่งมาซองสูตรนะมา
ใส่หนึ่งก็บาทหนึ่ง
ใส่ยัง
เอาตังค์มาไหน
บาปเลยใส่ผู้เฒ่าเด้อ สิบอก อย่าบอกเลยจะเอาขาไก่
อย่าให้หนังนะให้หนังอะไรบ่
ตอนนี้เรากำลังเอาลง หน้าตามันก็สิเป็นแบบนี้ ด่าสปป.ลาวค่ะอันนั้นกับพี่สาว <laughs> พี่สาวระวังเด้อเมื่อจุไหนเพิ่นใส่คอเหลื่อมมากๆพี่
เขาปุ้น โอ
ว่าแล้วก็นี่
้ยยันแต่เขาบ่ปุ้นยันเขาปบเพื่อ
ว่าแล้วก็พี่น้องตอนนี้ราคาคำลาวแบบขึ้นแบบติ๊ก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 เท่าไหร่นะพี่
7 ล้าน 7 ล้าน
บาทหนึ่ง
ถวนเลย
บาทหนึ่ง27 ล้านบ่
ถวนเลย
ขึ้นนาฬิการอ
ตอนนี้ข่อยมีแล้วล้านหนึ่ง
ด้านละปาก
นี่
นี่ล้านนี้ ล้านนี้ โอ้เขาก็ได้หลายล้านเติมแล้วดิ
นี่มีเรื่องอะไร
ขายกันล่าไหม
อันนี้ก็ล้านแล้วก็จักดิ1 ล้านนี่2 ล้านนี่รับพอได้จ้ะบ่ล้านไปไหน
ว่าถึงว่า
แตกได้จ้ะ
โอ้ย37 ล้าน โมเมนต์นะ30 กว่าล้านแล้ว
เสียงมากะสิวนๆเนาะพี่น้องมันอยู่ไกลหนทางไงเนี่ย
โอ้ยจะไปกินเลยพี่น้อง
คือ มันงามได้นะ จะเสียดายแต่ตาออกแสง
ช่วงนั้นน่ะ
หาเปิดแพทเด้
ผีปอบ
พี่ปอบมากินสิดาน
ผีปอบไปพื้น
พี่ปอบมากินสิดาน
เออนะหมูนะจ๊ะ
คอยติดลิขสิทธิ์โลดคลิปนี้ตายโลด
อุ้ย
เนี่ยจุดพิเศษของสาวๆพี่น้อง
มาได้คลิปไปบัด
ไปปากบ่แดงครับบ่มีแฮงกินบ่มีแฮงเว้านี่ ทางนั้นบ่สนละพรบ่ได้สนผู้ กินอย่างเดียวผู้บ่ว่าบ่วาย เจ้าก็กินได้อยู่บ่ใส่เพิ่น
สู้ๆ
ใช่ไปดึงแขวดึงคางมา
ไปยุ่งอ่ะ
ไปดึงมาแล้ว
บอกความรู้สึกดู เป็นจังไดพี่กำลังสิไปดานในไว้นี่
เจ็บมาก
โอ้เพิ่นพูดไทยเจ็บมาก
ไทยตกประเทศ
สิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วพูดไทยเจ็บมากอันนี้ได้สะ อิ่มมากว่าได้ไหม นิดนิด
ชิว
ลำพอได้สะกินงุบงุบ คืออีได้สร้างภาพไปเลยซุ
เหี่ยมันทะเล
น้องสาวคีบให้
ยังบ่ลง
สิไปเลยเฮกตื้อเขตคุณงามความดี
เห็นให้อายคิดฮอด
จะแพงพี่แพง
เออ
เห็นให้อายคิดฮอด
สินอนคิดอยู่ประมาณ20 นาที
ใจมันสร้างเบิด
เออใกล้ในซักเมื่อ
ยังบ่ฮู้ ไปแล้วแม่เอื้อสิอยู่ดอก
อันนี้ก็ไล่แต่น้องแต่นุ่งนาทีใส่
ยกมีแต่ว่าสิไปสิไปสิไป
มานั่น เออ
กล้ากับไปนะแม่เดือน10ฮะ
โอ้เดินซีพูนเหรอ
กล้ากับไป แบกกับไปสายฝนกับไปเฮาอยู่นั่นล่ะ
บ่
เกิดติกา
บิดแต่ก็แก้เชื่อได้เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
ถูกอยากจะเอาแบบเก่าอยู่
ตั้งเฮ้ย
เออ
บอลเบาะหนัง
เออ
ที่ยังว่าใส่ เว้ย
มันเป็นอดีตเหรอวะ
เออ
อดีตอะเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะ
หมอ โอ้อดีตเขาพูดไทย พูดไทยอีกโอ้แต่ละ เราฝึกนะเราฝึกว่าไทยแล้วนะ มาให้แล้วซูพี่น่าให้เลยนะพูด
อ้าวก็อยากไข่
เออมากินในขาเอ้ยแตงบ่ได้เปิดแพท
อย่ามาขาข่อยได้
ใช่เนี่ยออกมาจะพูด
นี่จักสดบ่สดอะ
เออ
ยังมีคนอยู่
มันเหลื่อม
เบิ่งก่อนโฟกัสกันแป๊บนึงนี่สดขนาด แล้วคนจับไข่ได้ใช่บ่นี่
บริสุทธิ์ได้
ไม่ได้สดอะไร กินเป๊ปซี่มันก็สิคืออยู่บ่วะ แต่แซ่บเลย ใบบิน มาแล้วทุกคน
คนละเท่าไหร่
อ๋อนะมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ รวมบินมี ดาดนี่สองสุดสุดหนึ่งสุดละแสนพอดีเป็น200,000เป๊ปซี่22,000กีบ น้ำก้อน5,000พอดีเป็น
47
227,000เอาขอไปห้องน้ำก่อนเด้อ
เออปั๊บ
ไป รีวิวห้านให้แล้วก่อนแป๊บหนึ่งไผมาดงเห็นนี่
อะไรก็
ห้านอาหารนำโชคจ้า ว้าจกเงินเลยได้ โอ้มีบัตรขูดแล้วยังใส่ธงไว้อยู่เนาะ
ป้าให้อยากให้ฮะ เบิ่งแหละเติมบัตร10,000เติมขอแล้วไปตั้งแล้วตอบไปได้บ่มีเงินจะกี่วะว้าวนั่นน่ะก็ว้าว
มันตัดอ่ะเด้
ไม่รู้กระตัด
มันตัด3,000ตัวไอ้เบาอ่ะเด้
บ่ได้ 3,000 มันเบิดเลยมันตัดบัตรเลย
เขาก็ออกขาสิ้นเลยแม่นบ่
รวม
อ่ะ
10,000
ขาซีดเลย
เอามาให้
ยันเจ้ายืม
ถ้าบ่ได้เคยยืมอะไร
ตัว3,000มันตัดเงินไอ้ยังอยากให้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ 3,000 10,000เลยหั่นน่ะไปชิโน่ได้ซื้อบัตรสองบัตรหมดกว่า
เท่าไรอะไรไป
เหตุการณ์โหดเนาะ
เอากินได้ไหมกะเขา
พี่ดึกอะไรเด้อ
กลับไปกลับมา
สิเมื่อแล้วคุณยังลีลา
เออ ว่าพี่น้องบัดนี้ขอจบคลิปแล้วเด้อเนาะ
เชียร์
พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ทางนี้ก็เว้าค่ะมันยังลีลาอยู่อะ
เออยังลีลาอยู่พุ่นว่าซั่นบ่เลย ไปจบคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดหยอกๆง่ายๆกันเด้ออย่าถือสาหนะ พอกันใหม่คลิปหน้าบาย